Watch my daddy in bed and crying. Watch his hair been turning gray. He's been working and slaving his life away.
That's pretty good.
And you'll enter the world of the game.
Oh my god. Oh, hell no, man. What the fuck, man? Get your ass on.
Oh! Ew! Dude! What the fuck?
หากคุณไม่เชื่อนะครับที่จะได้เห็นเรารีวิวเกมนี้ผมเองก็ไม่เชื่อว่าตัวเองจะเล่นเกมนี้ แล้วก็รีวิวเกมนี้ด้วยเหมือนกัน แต่ก็เอาเถอะสภาพโดยรวมมันเป็นยังไง มาดูกันกับ Skull Island Rise of Kong Video Review ชื่อหนังคือ Kong Skull Island เกมเป็น Skull Island ขึ้นก่อน เออ เอาที่พี่สบายใจเลยครับ และสำหรับเกมนี้นะครับผมขออนุญาตไม่แบ่ง session ใดๆนะผมจะรีวิวภาพรวมของเกมมันเลย เพราะเกมนี้มันก็แทบจะไม่มีอะไรให้พูดถึงในด้านดีๆอยู่แล้ว เรื่องราวของเกมนี้มันแบ่งมาเป็นช่วงก่อน time skip นะครับซึ่งเล่าเรื่องราวของคองตัวแม่ และนับเป็นบทฝึกสอน tutorial ของเกมด้วยเลย โดยในช่วงนี้เราจะได้เรียนรู้ระบบการเล่นแล้วก็เนื้อเรื่องเบื้องต้นนะครับจนกระทั่งไปจบที่ไปเจอคองตัวพ่อนะครับและตัวลูกที่ต้องไปเข้าสู้กับเกาและโดนฆ่าตายนะครับเหลือไว้เพียงคองตัวลูกที่ต้องเติบโตเอาชีวิตรอดอย่างโดดเดี่ยว และมีเป้าหมายคือการล้างแค้นยังไงล่ะ อ่ะเดาพล็อตกันได้เลยใช่ไหมใช่แล้วครับ มันคือพล็อตแบบเกาเจ้าฆ่าพ่อข้าฆ่าแม่ข้าด้วย แล้วสักวันข้าจะล้างแค้น
เจ้าโอหังแน่จริงก็เข้ามา
ไม่รู้คองหรือหนังจีนเออเอาเลย หลังจากจบช่วงฝึกนะครับที่ผมงงมากๆก็คือ skill และความสามารถที่เรียนรู้มาในตอน tutorial เนี่ยมันใช้ไม่ได้ครับ feel แบบว่าเราเป็นคองตัวลูกแล้วก็ต้องเรียนรู้ skill กันใหม่ค่อยๆเติบโตขึ้นนะครับ คือมัน make sense ในแง่ของเนื้อเรื่องแหละ แต่พอมันเป็นเกม คือการให้เรามี skill ครบ มีความสามารถเก่งเลยตั้งแต่แรก แล้วอยู่ดีๆก็มาริบมันคืนเนี่ย จะมองมุมไหนผมว่ามันก็โคตรแปลกอยู่ดีนะ ทีนี้มาดูภาพรวมของระบบและ gameplay กันบ้างนะครับ ภาพรวมของเกมนี้ก็คงจะบอกได้ว่ามันเป็นเกมแอคชั่นผจญภัยที่จะเป็น Open World ก็บอกได้ไม่เต็มปากสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันมีพื้นที่ให้เราไปสำรวจก็จริง แต่สำรวจแล้ว
ทำไปทำอะไรทำเพื่ออะไร
เป็นคำถามที่ผมยังข้องใจจนถึงตอนนี้ เพราะการออกสำรวจเนี่ยมันไม่มีของรางวัลตอบแทนอะไรเลยครับ ในขณะที่เกมเนี่ยมี collectible ให้เก็บมากถึง ยี่สิบห้า อย่าง แต่มันไม่มีอะไรน่าเก็บเลยแม้แต่น้อย คือจะให้เก็บทำไม collectible เนี่ยผมโคตรงงเลย แล้วก็การออกสำรวจเนี่ยส่วนมากเราจะเจอศัตรู การปราบศัตรูทั้งหมดเนี่ยจะเป็นการเคลียร์พื้นที่ตรงนั้นนะครับ แล้วก็ได้ skill point มาใช้อัปเกรดความสามารถของตัวคองนะครับ ซึ่งมันโคตรไม่น่าดึงดูดให้ทำเลย แล้วเกมนี้แปลกอีกอย่างหนึ่งนะครับ เกมอื่นเนี่ยเวลาที่เราจะอัพ skill นะครับ เราก็จะเริ่มใช้แต้มที่ หนึ่ง แต้ม สอง แต้มนะครับ ขั้นสูงหน่อยก็เป็น สาม แต้ม แต่เกมนี้เนี่ยแค่คุณจะอัพ skill แรกต้องใช้ ห้า แต้มครับ คือพวกพี่กลัวพวกผมจะจบเกมกันเร็วหรือไงครับ จัดหนักขนาดนี้ ประเด็นคือมันไม่สนุกในการไปฟาร์มไปหาแต้มเอาซะเลยนะครับ จริงๆ ใครจบ tutorial ได้นี่ถือว่าใจเด็ดมากแล้ว ไม่สิ เอาว่าใครกล้าซื้อมาเล่นนี่ก็สุดยอดมากแล้วนะครับ เอ๊ะ มันเข้าตัวเองเปล่าวะเนี่ย ระบบการต่อสู้ของเกมนี้เอาง่ายๆมันคือ beat 'em up นะครับ เดินหน้าเตะต่อยรัวๆ ไม่ต้องสนอะไรเลยนะครับ แถมเกมก็ดูจะไม่ได้สนใจอยากจะ balance อะไรมากมายขนาดนั้น เรานั่งรัวปุ่มรัวๆนะครับ stun ศัตรูต่อยเตะไปเรื่อยๆ มันก็ตายแล้วครับ ที่ฮาคือมีท่า finisher ด้วย อย่างน้อยก็ยังมีอะไรมีสีสันให้เราดูนะ แถม pattern ตอนต่อสู้กับพวกศัตรูเนี่ยมันก็ไม่ได้หลากหลายอะไรมากขนาดนั้นเลยด้วยนะครับ กล่าวได้ว่าไม่มีความจำเป็นจะต้องใช้ฝีมือหรือทักษะในการเล่นเกม boss fight ก็เหมือนเดิมตลอดนะครับ อาศัยวิธีหลบสวนตีกลับไปเรื่อยๆ ยังไงก็ชนะนะครับ แล้วพวก skill ต่างๆที่ปลดมาเนี่ยมันก็ไม่ได้มีคุณค่าพอจะทำให้เราเล่นต่อเลย มันแค่ skill เปิดทางนะครับ skill ต่อสู้ก็ไม่ได้แรงขึ้นกว่าของเดิมเลย เอาง่ายๆครับ มันไม่ได้มีแรงบันดาลใจหรือการออกแบบระบบ progression มาให้น่าสนใจพอที่เราจะเล่นไปจนจบเลยด้วยซ้ำแล้วผมเล่นจบได้ไงวะเนี่ย ระบบแผนที่ที่ไม่รู้จะมีไว้ทำไมนะครับ พูดตรงๆว่าผมเดินไปจีบคนไม่มีใจยังมีโอกาสติดและหาทางไปต่อได้ง่ายกว่าหาทางไปต่อในเกมนี้นะครับ คือมันเอาไว้ดูแค่ภาพรวมของแผนที่ตอนนี้เท่านั้นนะครับ ไม่มีระบบบอกว่าเราอยู่ตรงไหนตอนนี้ ดังนั้นใครหลงก็หลงไปเลยครับ กว่าจะเจอทางไปต่อเนี่ยเราเป็นลิงของจริงเลย ใครลองมาเล่นเนี่ยน่าจะถอดใจเพราะหาทางไปไม่เจอมากกว่าแน่นอนครับ แต่ถามตัวเองอีกรอบมันจะมีคนซื้อเกมนี้จริงๆเหรอวะ เรื่องกราฟิกก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ตกยุคแบบสุดๆนะครับ มีทั้ง bug การแสดงผลทั้งความแปลกของตัวเกม ที่เหมือนทีมงานเขาจะไม่ได้ขัดเกลาอะไรกันเลยครับ โยน object ลงมาตุ้มตุ้มตุ้มเสร็จครับ จบ บางจุดเนี่ยถ้าเราใจเด็ดลองกระโดดเหยียบดูเนี่ยหรือว่าลองปีนป่ายดูมันเหยียบได้ด้วยนะครับ แล้วก็ข้ามฉากข้ามพื้นที่ไปเลย ผมเห็นคนเล่น speedrun แบบ any percent นะครับมาด้วยวิธีแบบนี้เกมจบได้ใน สิบ นาทีด้วยซ้ำคือแค่นี้ก็ชัดเจนมากนะครับว่าเขาไม่ได้สนใจจะทำเกมให้ดีเลย เกมนี้เหมือนต้องทำไปตามหน้าที่เท่านั้น อารมณ์แบบจ้างมาก็จัดให้ครับทำให้มันเสร็จเท่านั้นแหละ โดยขาดการขัดเกลาโดยสิ้นเชิง performance ของเกมก็ย่ำแย่ไม่แพ้กันนะครับทำเกมมาได้แบบไม่ขัดเกลาอะไรทั้งสิ้น ไม่ได้ลอง test อะไรเลยแน่ๆ ใครที่ดูเราไลฟ์ไปนะครับ อันนั้นผมเห็นว่าตัวเกมมันอัปเดตให้รองรับ resolution แบบ โฟร์ เค กันเลยทีเดียว แต่พอลองต่อกับจอคอมพิวเตอร์ส่วนตัวของผมนะครับ มันปรับได้สูงสุดแค่ หนึ่งพันแปดสิบ พี ไม่มีเกินนี้ให้ปรับแถมตัวเลือกการตั้งค่าก็มาแบบบ้านๆธรรมดาธรรมดาเลยครับเอาง่ายๆเกมนี้ก็ลวกครับงานเผาสุดๆอยู่แล้วคือถ้าถามว่ามันจะมีเกมไหนเผากว่าคองอีกไหมผมบอกเลยครับว่ามีมีเยอะด้วยเพียงแต่ไอ้คองเนี่ยมันได้ airtime นะครับได้พื้นที่สื่อเยอะไปหน่อยก็นี่แหละครับเราหยิบมารีวิวก็ส่วนหนึ่งมันเลยเป็นประเด็นขึ้นมานะครับถ้าถามผมแบบบริสุทธิ์ใจเนี่ยผมว่าเกมมันถ้าขายสักร้อยสองร้อยเนี่ยผมยังเอามาตบตีสนุกสนุกเพลินๆได้อยู่นะครับอันนี้พูดจากใจจริงแบบไม่ bias เลยนะแต่พอมันเจ็ดร้อยเนี่ยมันก็เลยเป็นเรื่องน่าคิดไงว่าทำไมสภาพเกมมันออกมาเป็นแบบนี้วะนี่คือรีวิวที่สั้นมากครับไม่ยาวนะครับก็เพราะเกมมันไม่ได้มีอะไรให้เรารีวิวมากนักอยู่แล้วผมว่าภาพรวมของเกมนะครับทุกคนก็เห็นชัดเจนอยู่แล้วว่ามันเป็นยังไงเพราะงั้นก็ตามนั้นแหละครับสำหรับเกมนี้เนี่ยผมให้เลยสิบเต็มสิบให้คะแนนตัวเองเนี่ยนะครับที่เล่นจนมารีวิวได้ผมมีคติว่าจะรีวิวอะไรนะครับแม้จะไม่ได้เล่นลึกละเอียดทุกรูขุมขนนะครับแต่อย่างน้อยต้องรู้ภาพรวมของเกมในทุกๆด้านก่อนส่วนคะแนนตัวเกมเอาเป็นว่าผมไม่ให้เป็นตัวเลขแล้วกันแต่บอกแค่ว่าผ่านไปเกมอื่นนะครับว่าแต่มันมีคนคิดจะซื้อจริงๆด้วยวะไอเกมเนี้ยไม่น่ามั้งก็ก็มีคนพากย์เสียงนี่แหละคนนึงแหละ